สวัสดีค่ะ
วันนี้จะไปทำอะไรเหรอครับ
วันนี้จะไปทำบุญ
ปลาตอกตีนค่ะ วันนี้ก็มาตลาดเช้าให้นะคะ อันนี้นะคะทองม้วนสดค่ะ
ของเราวันนี้ก็จะเป็น
ตีมนะคะ ตีมยาค่ะ
จิ้มเนี่ย
ยาจก
เออ ตื่นมา ไม่คิดว่าจะมีแดดก็ไม่มีแดด
สู่ไปร้อง
ร้องอะไรเราไม่
ตัวเลย
เอ้ย
เอา
เนี่ยเตี่ยจะขอให้แล้วนะเอ้ย
เอ้ ยเอาที่เพลงที่เธอมั่นใจ
เดี๋ยวนะเธอจะร้องเหรอ
ไม่เอา โน้นเตี่ยเรียกแล้ว
เอาไปเดินไป เตี่ยเรียกแล้วไป
เนี่ยฉันจะรอถ่ายมานี่
ไปเดินไปด้วยกัน
ฉันนี่กลัว
จะกลัวทำไม เธอร้องเพราะอ่ะ ท้าทำไม
เออ
ฉันมาเก็บเอายอดผักหวาน และบนยากินเมื่อเย็นวาน สายสัญญาณให้ฉันเดินป่า ก็บ้านจะ
เหมือนเด็กเลยอะเธอ
จริงดูดิ
เธอลองจับดีมันน่ารักอ่ะมันแบบมัน
เดี๋ยวมันก็เรียกแม่แม่
ฉันชอบเข้าไปในป่าธรรมชาตินั้นมีคุณค่า
มันจะดูดมือเธอ
เหมือนวัวเลย
ขอบคุณค่าที่องค์เทวาเดินสุขใจ
เหมือนวัวเลย ให้ตัวเล็กบ้าง
ถึงฉันเป็นคนบ้านป่า ไม่ไปหรอกนะเมืองกรุงเมืองฟ้า ชีวิตนี้แสนสุขรา ที่ได้เกิดมา
เฮ้ยเธอพอแล้วไหม
เธอไม่เอาหมอลำล่ะเอามันๆอะลำ
เดี๋ยวคุณเซิร์งเลย
เนี่ยแล้วมันบอกอายดูมันทำมันไม่อายหรอกนะ
ไหนพูด มันย้อนแย้งกันอะคำพูดอะ
เออมันโยน
สัมภาษณ์ก่อน น้องมาจากไหนยังไงชื่ออะไรครับ
ค่ะ มาจากจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ชื่อสุค่ะ
โอ้มาไกลจังเลย วงย้อนยุคอ๋อสำรวยเสียงแคน อ๋อครับครับครับโอ้คือมาไกลแท้อีหล่ะ
มาเรียนค่ะ
มาเรียนราชภัฏราชอีสานหลายหมู่บ้านนะครับในอำเภอบ้านไร่นะครับ วันนี้จะมาร้องเพลง
กอดเสาเถียงค่ะ
กอดเสาเถียงไหนลองทำท่ากอดแล้ว
เฮ้ย
สาว
ฮะโอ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 
เขินร้องเพลงอะไรเขิน
เขินเขินเขาเขิน
ฮะโอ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  สิให้ไปยินดีอีหยังกำลังสิตายมึงหูบ
เฮ้ยมีแต่คนมาดูอ่ะคุณ
่
นี่นะคะก็มีคนมาดูเต็มเลยค่ะ
บ่ได้สนมื้อสันวันดีไผสิมีแฮงก็สร้างทอ บ่ไป น้ำตาตก กลงโจกจักโบกมันจังสิพ่อพ่อสิขาคนจังมึงให้ตายไปจากใจ เขียดให้คักคักเบิดเราจักว่าจักให้กันยังบ่ไป ยังบ่ตายไปจากใจ จากเธอ น้ำตาตกลงโจกจักโบกมันจังสิพ่อพ่อสิขาคนจังมึงให้ตายไปจากใจเขียดให้คักคักเบิด
มัน
สวยๆจักบาทแน่
อ๋อมัน ก็มีกีตาร์อยู่สองตัวไปทำอะไรครับ
ก็ กะว่าจะหาสามีฝรั่ง เที่ยวลองช่อง ใส่สร้อยทอง10 บาทพอดี ดูอย่างไรเขาก็มีราศี25พอดีอายุพอประมาณ วันแรกไปเจอกันและที่บ้าน เขามาในงานเข้าพรรษาน้ำพอง บรรยากาศทำให้สองเราสองสบตายืนมองเขาชักกล้องถ่ายเอา จากนั้นเขามาควงเขามาจีบฉันพาเขารีบไปบ้านไม่นาน
อย่าบัง
ถ่ายเห็น
เห็นพ่อแม่เขาก็บอกสงสาร เขามีการงานอยู่ที่กทม
เธอมีแต่คนดูถูกเลย
แต่
ความเร็วจอสิมาขอตั้งหลายเทื่อ
คุณลองถ่ายไปข้างหลัง
ความเร็วจอสิมาขอตั้งหลายเทื่อซุ่มพ่อแม่โคตรเสื้อกะว่างเนื้อเสื้อใจ จนว่าได้ มาเที่ยวงานใหม่ความว่างตัวว่างใจละปล่อยเขาล้วนลึง เขาชมเล่นในโฮเต็นแต่หัวค่ำเขาชมเล่นในโฮเต็นแต่หัวค่ำถือเขาทำปนปี
ลืมเหรอลืมเนื้อเหรอ
รุ่งเช้าจนตี 5ผ้าเช็ดหน้าซ้ำน้ำตาจนเปียกพื้น แฟนของฉันจะมารับตอนกลางคืนตะวันขึ้นท้องฟ้าโปร่ง6 โมงตรง หรือรถเก๋งเขาไม่มีทางออก จอดข้างนอกเคลื่อนสลับกลับไม่ไหว ฉันคิดแปลกเลยลุยแหลกตามเขาไป จนหลงห้องสาวน้ำพองคนซาน้ำตาไหลอาบหน้าของท่าผู้บ่าวรวยไผสิช่วย ออกค่าโดยสารสาวน้ำพองมางานลวงนานเลยไป
รู้สึกยังไงบ้างเมื่อกี้เนี่ย
รู้สึกอาย
แต่เธอหยิบไมค์แล้วเธอปังมากเลยนะ
ลืมเนื้อ
อายพะนะเขาบอกว่าอะไรนะ
อาย อุ้ยเขาไม่กล้า คุณเขาจะร้องเพลงอะไรเธอเขาอายขึ้นไป ขึ้นไปอ่ะ
เขาปังจริงๆคนนี้
จับไมค์แล้วมันกล้า
นะคะตลาดสาวไฮที่เราเข้าไปมาเมื่อกี้นี้ มีข้างในอีกลึกมาก
เฮ้ยเธออย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวมันดัง เธอกินไหมไม่เห็นมีรสชาติเลยอ่ะ
จิ้งหรีดเหรออุ้ยมันตัว
ชิงรีด
ถ้าจิ้งหรีดมันจะตัวเล็กๆ <laughs> ภารกิจวันนี้ก็คือภารกิจอะไรนะคุณ
ของกินมันเยอะปลาตอดตีนค่ะ
ปลาตัดตีน
เราตัดติงคืออะไรอ่ะ
ภาษาอังกฤษยังไง fish อะไร fish อะไรตอดภาษาอังกฤษ
ฟิตตอดฟุต
ไม่ใช่ ตอดภาษาอังกฤษอะไร
ฟิตอีทฟุต
มันก็จะกินเดี๋ยวก็ให้มันกินเพื่อนเดี๋ยวมันแพ้
ไม่หนูแถวบ้านหนูก็กินแล้วว่า
เฮ้ย
เขาก็กินไม่กินนะคะก็ถ่ายเขา
มันอ่ะ
แต่อันนี้ลงไหม
เฮ้ยผู้บ่าวผู้บ่าว
อุ้ย ผู้บ้านจัง
ผู้บ่าวไทยบ้าน
ติดยาใช่ไหมยา
ตอนนี้เราก็มาถึงที่นี่แล้ว อุ้ยฟรี Wi-Fi ด้วยอ่ะ อัพโหลดคลิปเลยเธอ
มีเน็ต
เราต่อไปเรามาปลาตอดตีนนะคะ
เตี่ยล้างเท้าก่อนเดี๋ยวปลาตายไปกันหรือยัง
นี่ไงเดี๋ยวเราก็อัพ vlog เลยตอนนี้
นานมาก
ฉันเพิ่งยังเท้าไม่เปียกเลยเธอล้างหรือยังอะ
ล้างแล้ว
สวยล้างแล้วเหรอ
เขาล้างกันหมดเลยปลาหางนกยุงมันจะมากินเท้าเรา
อุ้ยปลาครับ
เฮ้ยมันจะกิน
นี่นะคะ
ตรงนั้นอันนั้นมันแรง
อันนี้เป็นบ่อปลากระเบนนะคะเนี่ย ตรงนี้เป็นฉลามอุยค่ะ
อุ้ยเอาไปต้ม
อุ้ยน่ากลัว
แต่หนูจะนั่งตรงนั้นตรงนี้ สุดไปเลย
ส่วนตรงนู้นที่สุกกำลังจะลงเป็นบ่อสลาแมนเดอร์นะคะ
เธอ
อุ้ยเธอ
ขามันกินไหม
อุ้ยมันแรงมาก
ไม่แต่พอ นานๆพอแป๊บนึงอะมันก็จะชิน
ปลาอะไรไม่รู้นี่จะให้ทุกคนดู
อันนี้คือเขาเรียกว่าปลาห้วย
คือมันตอดแรงมาก
เนี่ยเธอก็เพราะว่าเราสกปรกไง
จุบจับจุบจับเอ้ย
อุ้ยมันมากินอ่ะ
เอ้ยสู่เอาลงแป๊บนึงสักพักนึงนะเดี๋ยวเราก็ชิน
อุ้ย จักรจี้
เดี๋ยวสักพักนึงกันเราก็ชิน
จักรดื้อ จักรจี้อ่ะ อุ้ยที่นี่สวยมากเลยทุกคนทุกคน
บรรยากาศดีนะ
บรรยากาศดี
โอ้ยเสียงดัง
เอ้ยเอ้ย อุ้ยเธอมันกัดขนฉัน
จริงมัน
ขนขาฉันเนี่ยดูมาก
ไม่ ขนลุกเลย
เพื่อนเห็นหรือเปล่า ไม่ใช่ตัวน้อยๆนะ
มันไม่มีคนไงคุณ
มันเป็นปลาห้วยอ่ะมันกัดเท้าอ่ะ เฮ้ยดูเท้าคุณดิ
อุ้ยฝนตกด้วย
คุณจะกระจี้เปล่า
จักรจี้อุ้ยอุ้ยทำไมมันเยอะจังไม่เห็นเท้าแล้ว ไม่เห็นเท้าแล้ว
เท้าขาดไปเลยอุ้ย อุ้ยชอบอ่ะอุ้ยฝนตก
ฝั่งนู้นน้อยตกเหรอ เออแต่เท้าสะอาดเลยนะเท้าขาว
แต่ฉันเจ็บ
หรอ
ใช่
แต่ฉันจะกระจี้อ่ะ
มันกัดแล้วมันจะตามเรามาขาเธอยกขาขึ้นดิยกขึ้นโอ้ยกแรงไป
ก็ขึ้น มันเจ็บอ่ะ โอ้ยเจ็บ
เมื่อกี้ฝนมันตก เนี่ยคะแล้วมันก็มาหาเขาคัดลองเอาลง
เฮ้ยชอบมากเลยอ่ะคุณ
คัดลองเอาลงเดี๋ยวแล้วมันก็จะไปหาคัด
เขาต้องปิดเท้าตัวเองไว้แบบนี้ไม่ให้มันไปตอดใต้ฝ่าเท้ามันคัน
มันจะจี้ไง
โอ้แม่เจ้า โอ้
มันกัดอะไร
ปลาอะไรอ่ะเจ็บมากเลยอ่ะ เราจะไม่เอาลงแล้วเพราะว่าเราเจ็บ
สักพักนึงเดี๋ยวก็ชิน
นี่ น่าจะเท้าสะอาดแล้ว ปลาลุมสีดำปิ๊ดเลยอะ ดำปีเลยอยากซูมใกล้ๆอะ นี่เธออุ้ย อุ้ยดูดิมันกัดแบบแรงอะ กล้ามากเก่งมาก เฮ้ยน่ากลัวมีบ่ออื่นที่เล็กกว่านี้ไหมอะคุณ
นอนบ่อหนูน่าจะเล็กกว่า บ่อนี้มันน่าจะเบาๆนะ
น่าจะซอฟต์ลงมาเรามาบ่อเล็กที่เป็นปลาซอฟต์กว่าเดิม
ถูกปลาตาย
ห้ามลงเดินในโบ
อุ้ยอันนี้ก็คันเหมือนกันโอ๊ย
ปลาตายปรับตัวแล้ว
ยุบยิบยุบยิบอะอุ้ยคัน
ฮะ
ปลาตาย
อุ้ย มีปลาอะไรอะติดเท้าขึ้นมา
ไม่เป็นไรค่ะปลาตายปรับตัวแล้ว
เธอมันก็
ใช่เพราะปลามันอย่า
มันดูดติดเท้าขึ้นมาเลยอะ
มันดูด
ยิ่งกว่าบ่อหนู
จะกระจี
เฮ้ยมันกัด
เธอมาแล้วมันไม่ยอมออกเลยนะสลัดอ่ะ
มันคือปลาอะไรอะ
มันกินอะไรของเราอ่ะ
เนี่ยปลาอะไรอ่ะ
เฮ้ยน่ารักอะมา
แล้วเหลือแค่บ่อปลาคาร์ฟแล้วเนี่ย
อันนี้ เป็น vlog ใหม่นะแต่ว่า vlog เดิมอะ
เฮ้ยเราไป ปลาคาร์ฟไปซื้อน้ำมาไอ้มาซื้อนมให้มันดูดได้นะ
เฮ้ยแต่เราเอาเท้าลงได้ไหมไม่ได้หรอ
ไม่ได้เธอปลาคาร์ฟตาย
<laughs> ประทับตายเลย
ปลาปุ้ยปลาพันต่อ
เธอมันน่ารักมากเลยอ่ะขนาดเราเอาเท้ายังไม่ถึงน้ำดูนะมัน
มันก็ยังมาดู
จะขึ้นมาบนน้ำเลยอ่ะ
คาร์ดนี่จ้ะมันขึ้นมาจ้ะถ้ามันกระโดดขึ้นมาบนเขาได้มันก็คงขึ้นมา ฮะ ทำไม
<laughs> กลัว
คายมันคงจะไปกัดไอ้นั่นเธอ
เธอมันดูดแผลเป็นเขาด้วย
กัดจิมิเรา
คาร์ดมันดูดแผลเป็นเขา
คุณดูดิมัน
คุณเดี๋ยวมันอักเสบ
ให้มัน
แผล
อีก4 ปีเนี่ยถ้าเกิด
โน่
เกิดก่อนแม่อีก3 ปีเพราะแม่เกิด 07
พศ 2504
ผู้ใหญ่ลีตีกองประชุมชาวบ้านก็มาชูโอ้ยตัวนี้ไม่ปล่อยเลย
ผู้ใหญ่ลีตี คาดูของฉันดู
เราไม่ไหวแล้วเราเจ็บโอ้เลยอ่ะคุณ แต่เราจะไปดูปลาคาร์ฟเฉยๆ นี่นะคะเพื่อนๆปลาตัวใหญ่มากเลย ปลาดูดนิ้วเรา โอ้ยอยากมีบ่อแบบนี้ที่บ้านจังเลยอ่ะนี้เป็นบ่ออะไรไม่รู้แต่เราไม่กล้าลงเพราะว่าน้ำมันมืดมาก
นึกว่าผีเข้าเนี่ยมันไหม มันไปหาคานแล้วนะ
<laughs> เฮ้ยอลังการ
เอาลงไว้ค่ะเอ้ย
เอ้ย
ถ้าเป็นหมาถ้าเป็นแมวมากกับสิบาปานมาสิคาบเนาะ
เป็น ซอนเป็น
เอาอีส้ม
สอนไปมกทีเพราะว่า
เอาอีส้ม
ซอนไปโมกวัตีวัตี
ไข่
สวัสดีค่ะ เอาเธอไม่พูดอะไรล่ะเธอ
อ้าวจะให้พูดอะไร
ก็เธอเป็นคนอัดเธอก็เป็นพิธีกร
โอเค เฮ้เห็นอะไรไหมคะทุกคนนั่นมันคือปลานะคะตอนนี้เราอยู่ที่ปลาตอดตีนค่ะอยู่ที่อุทัยธานีนะคะและผู้ชายเขาเอาศพมาให้คนเขาเอาศพมาให้ปลาตอดนะคะ ที่เห็นใส่เสื้อชมพูนั่นคือเป็นศพนะคะ
<laughs> แล้ว
ปลาก็กินแบบ
เสื้อม่วงอะค่ะ
ปลาก็กินกินกินแบบนั้นนะคะเสื้อม่วงตัวนี้จะกินปลาแล้วนะคะหิวค่ะเกิดอาการ
ให้ดูเสื้อม่วงด้วยค่ะ
หิว
หิวนะคะ
หิวมากค่ะ
รออยู่รออยู่
อุ้ยขาแดง
หิว วิคุณเดี๋ยวมันตาย
เราเสือไว้ไหนอะคะกลับกันแล้วนะ บ๊ายบาย